ทุกคนรู้จักเรือสำเภาแดงกันไหมคะ เตียวจิ๋ว话叫做红头钟 红คือแดง เทาคือหัว 钟คือเรือ เรือชนิดนี้มีจุดกำเนิดมาจากเมืองซัวเถา 伊做伫潮汕人坐红头钟出海经商 ในอดีตคนแต้จิ๋วนั่งเรือสำเภาแดงล่องทะเลออกจากบ้านเกิดเพื่อค้าขายในต่างแดน หนึ่งในท่าเรือสำคัญคือ ท่าเรือจางหลิน จึงนิ่มโก๊วกัง โก๊วกังคือเมืองโบราณ สีของหัวเรือมีความหมายพิเศษ เรือจากซัวเถาจะทาสีแดง เปรียบเสมือนป้ายทะเบียน บอกเล่าถิ่นกำเนิดของแต่ละลำ 5月18号到22号做伙来汕头𨑨迌 วันที่ 18 ถึง 22 พฤษภาคม ไปเที่ยวซัวเถากับ老师 主要能去三个特色地点 หลักๆ 老师จะพาไปสามเมืองที่โดดเด่น ซัวเถา ซัวเถา เถิงไห่ เถิงไห่ เตียวจิ๋ว แต้จิ๋ว เที่ยว大家梦体验这场文化活动 พาทุกคนไปสัมผัสกิจกรรมที่เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมแต้จิ๋ว สามารถขอรายละเอียดจาก老师ได้และทักข้อความเข้ามาได้เลยนะคะ